ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องศรีบุญเรืองเครื่องจักร วันนี้ภารกิจ ตามดูเจ้าซูมไลออนนะครับ เป็นงานเคลียร์พื้นที่เตรียม ถมดินนะครับ พอดีมีโอกาสได้นำสิ่ง ปลูกสร้างนะครับหรือเศษปูน ซึ่งผสม เหล็กครับมีเหล็กปนมาก็ มาเทไว้นะครับ คราวนี้ก็ทำการ ปรับพื้นที่ ขยาย ก็เลยต้องนำ ตัวเศษปูนนี้ครับลงไปด้านล่าง ไปครับเดี๋ยวไปชมใกล้ๆกัน บริเวณนี้จะทำเป็นที่เก็บสต็อกของ ฟางอัดนะครับ เนื่องจากเจ้าภาพ เลี้ยงควายนะครับ เป็น อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่สำรวย ก็เริ่มมาสต็อกไว้บ้างแล้วครับฟาง เนื่องจากเป็นเศษปูนนะครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดชั้นลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือสายไฟด้านหลังนะครับจะ ห่างจากหลังคา ไม่ถึงคืบนะครับ กับแนวประปาตามถนน ซึ่งจะ ขุด เลยลึกลงไปไม่ได้นะครับต้องให้ระดับพอดีกับระดับเดิม ไม่งั้นพลาดโดนประปาครับ เนื่องจากคนขับอย่างพี่ลมก็พอมีประสบการณ์พอสมควรครับ ซึ่งก่อนลงมือก็ได้ถามรายละเอียด เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกัน การเกิดเหตุ ที่มัน ไม่ใช่เรื่องนะครับกลายเป็นงานงอก โอ้โหฝุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวขอหลบก่อนครับ ผมแอบถามคนขับนะครับ ว่าในในจุด ตั้งแต่ขับมานี้นะครับขับหลายแกขับหลายยี่ห้อหลายคันนะครับผมถามว่า ตัวนี้เป็นไงบ้างครับ แกบอกว่า ไม่รู้ระยะยาวนะครับตั้งแต่ออกมาก็คือ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับได้ทั้งความเร็วแล้วก็ พละกำลังนะครับ ถือว่าถูกใจคนขับนะครับ เราก็บอกกันตรงๆนะครับ สิ่งที่อยากให้แก้ไขคือประสิทธิภาพแอร์นะครับ เห็นรถใหม่ๆอย่างนี้แดดออกมานี่แอร์ยังถือว่าไม่ฉ่ำครับ แต่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ขอให้เครื่องพละกำลังความเร็วได้นะครับ ก็ถือว่าซูมไลออนตัวนี้ก็ น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ฝุ่นเยอะจนมองไม่เห็นตัวรถเลย ตัวนี้น้ำหนัก สิบสาม สิบสี่ ตันนะครับ โดยประมาณนะครับถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิด เพราะว่าวันที่ เสี่ยดิ่งกับสทตุ๊กออกมานั้น ผมก็ได้ ไปทำคลิปให้ ได้เห็นนะครับต้อง ใครอยากดูต้องไปไล่ดูนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับและกำลังมองที่จะเล่น ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คันนี้ก็ติดลายแยกมาด้วยนะครับซึ่งประสิทธิภาพในการแยก ก็น่าจะโอเคนะครับตัวใหญ่ แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยได้ไปถ่ายทำนะครับ ก็ค่อนข้างตักยากเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่ดินล้วนๆนะครับ ก็จะมีความหนา เล็กใหญ่ของตัวปูน มีทั้งเศษเหล็กนะครับ บุบนี้ต้องดึงอย่างระมัดระวังนะครับ สายไฟ ชั้นล่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำการขึ้นมา ก่อนขึ้นก็ทำการเช็คโซ่เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้ตก ถ้าตกระหว่างโน้นแล้วก็งานเข้าเลยครับ อ่ะ มาดูสเต็ปปิดท้ายครับ การขึ้นของพี่ลม ชึบ อ่า นิ่มนวลครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมและทีมงานเซดิงขออนุญาต ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ